คุณผู้ชมครับยังต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับกรณีของครูเบญครับหลังเธอสอบติดเป็นพนักงานราชการทั่วไปอันดับที่หนึ่งเอกวิทยาศาสตร์สพมสระแก้วแต่ผ่านไปสามวันปรากฏว่าชื่อของเธอมันหายไปเมื่อสอบถามไปยังหน่วยงานจัดสอบคือสพมสระแก้วกลับได้รับแค่คำว่าขอโทษโดยไม่ได้รับคำอธิบายใดๆทั้งสิ้นต่อมาครับเลขากปทสั่งตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงขณะที่ผู้ว่าสระแก้วสั่งการให้สพมสระแก้วและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเยียวยาแก้ปัญหารวมทั้งออกคำสั่งให้ผู้อำนวยการสพมสระแก้วมาปฏิบัติราชการที่สำนักบริหารการมัธยมศึกษาสพทอีกตำแหน่งหนึ่งและอายัดข้อสอบและกระดาษคำตอบเพื่อดำเนินการตรวจสอบให้แล้วเสร็จภายใน ยี่สิบ กันยายนนี้ทุกอย่างต้องได้คำตอบและมีความชัดเจนโดยเรื่องนี้ครับสพทต้องดำเนินการตรวจสอบอย่างรวดเร็วเพราะอยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนทั้งนี้เมื่อกระบวนการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วถ้าพบว่ามีการทุจริตหรือสอบไปในทางทุจริตก็ต้องดำเนินการทางวินัยกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนอย่างเด็ดขาดเพราะตนเชื่อว่าผลสอบของคณะกรรมการจะเป็นตัวชี้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรใครจะต้องรับผิดชอบใครทำให้เสียหายใครประมาทเลินเล่อหรือมีใครมีความบกพร่องในเรื่องใดส่วนกรณีตั้งข้อสงสัยว่าผู้ที่ได้เลื่อนขึ้นมาเป็นลำดับที่หนึ่งแทนครูเบญเป็นคนนามสกุลดังนั้นตรงนี้เป็นความคิดเห็นของแต่ละบุคคลสพทเองก็ต้องมีความเป็นกลางขอให้รอผลการตรวจสอบซึ่งพร้อมจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแน่นอนเลยครับว่าเรื่องนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลยก็ว่าได้แล้วก็จับตากันอย่างใกล้ชิดเพราะหลายคนอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและมันจะออกมาในรูปแบบใดซึ่งในระหว่างที่เรารอผลตรวจอยู่นะครับก็ทำเอาเรื่องเนี่ยมันดูเหมือนจะหนักขึ้นกว่าเดิมแล้วครับคุณผู้ชมเมื่อมีเจ้าหน้าที่ของสพปคนหนึ่งมาพบแล้วก็มาขอเชิญตัวครูเบญเพื่อไปคุยที่สำนักงานเขตระหว่างที่เธอกำลังเข้าพิธีซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเธอให้ข้อมูลนะครับว่าหนูไม่กล้าไปเพราะหนูอยู่คนเดียวไม่รู้ว่าหนูจะต้องไปเจออะไรบ้างและนั่นแหละครับคุณผู้ชมยิ่งทำให้ประชาชนคนไทยสงสัยหนักไปอีกว่าจะเชิญไปเพื่ออะไร แล้วคุณรับอำนาจมาจากใครหรือเรื่องนี้มีเบื้องหลังมีอะไรที่มันมีลับลมคมในหรือไม่ล่าสุดเลยครับคุณผู้ชมในรายการข่าวใส่ไข่นะครับทางพี่หนุ่มกรรชัยก็เอาประเด็นของครูเบญเนี่ยนะครับมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งโดยพี่หนุ่มบอกว่าในความเป็นจริงเนี่ยสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวมันเป็นไปได้ยากมากเพราะว่ามันเข้าระบบ Excel มันละเอียดโอกาสคือแบบน้อยน้อยมากที่จะผิดพลาดขณะเดียวกันครับพี่หนุ่มกรรชัยยังบอกว่าเรื่องนี้คนที่ควรจะโดนอีกคนก็คือท่านรองสพมสระแก้วคุณผู้หญิงที่โทรศัพท์ไปให้ครูเบญลบโพสต์ซึ่งคุณโทรไปได้โทรไปแสดงความบริสุทธิ์ใจว่ามันเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นไม่ใช่โทรไปให้เขาสั่งลบโพสต์ขณะเดียวกันครับพี่หนุ่มกรรชัยยังพูดถึงปมกระดาษคำตอบที่ถูกตรวจสอบโดยปปช.
ซึ่งพี่หนุ่มก็มีการตั้งข้อสังเกตพร้อมกับการตั้งคำถามว่าแล้วถ้าก่อนส่งไปให้ปปช.ตรวจมันดันมีมือมืดไปฝนกระดาษคำตอบใหม่ใครจะรู้เพราะเขาทำงานกันแค่ในกล่องเดียวแล้วความผิดพลาดเกิดจากตรงไหนอะไรจะเป็นตัวยืนยันข้อเท็จจริงได้ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้ถูกทำใหม่ก่อนจะไปถึงมือปปช.หรือกระทรวงศึกษาธิการระหว่างทางเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแล้วจะพิสูจน์ยังไงซึ่งยังเป็นคำถามของสังคมแล้วยิ่งไปกว่านั้นครั้งนี้ถ้าผิดพลาดจริงๆแล้วถามว่าไอ้สองร้อยสี่สิบเขตทั่วประเทศมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไหมไม่มีใครตอบได้เพราะมันแล้วแต่เขตใครเขตมันขณะเดียวกันครับพี่หนุ่มกรรชัยก็มีการอ่านข้อความของรุ่นน้องซึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยดังท่านหนึ่งครับที่ส่งข้อความมาหาเรื่องเคสของครูเบญนี่แหละครับโดยอาจารย์ท่านนี้บอกว่าการประกาศลำดับคะแนนเนี่ยผิดยากมากเพราะเราต้องทำคะแนนใส่ไปใน Excel ซึ่งถ้าน้องเบญเนี่ยสอบไม่ติดตั้งแต่ทีแรกชื่อของน้องเบญก็จะหายไปจะไม่ไปอยู่ใน Excel แน่ๆดังนั้นหมายความว่าถ้าไม่มีการทุจริตจริงๆก็เรียกว่าเป็นความผิดพลาดที่ชุ่ยแบบโคตรชุ่ยมากๆยิ่งบอกว่ามีคณะกรรมการตรวจสอบยิ่งน่าตกใจหรือว่าไม่มีใครใช้ Excel เลยหรือไงเอาเป็นว่าก็ต้องติดตามรอดูกันต่อไปครับคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรแล้วใครจะต้องรับผิดชอบการทุจริตจะมีจริงหรือไม่แล้วประชาชนอย่างเราๆเนี่ยแหละครับจะได้เห็นกระดาษคำตอบไหมหรือพอถึงเวลาจะอ้างกฎหมายกันอีกรอติดตามครับ